มอกรุงเทพที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพ ใช่แล้ว เราอยู่ที่นี่ทาดา ก่อนที่เราจะเรียนที่นี่ไม่มีใครบอกเราเลยว่าถ้าเรียนที่นี่จะต้องเจออะไรบ้างฮึมหรือที่จริงแล้วอาจจะมีคนบอก แต่แค่เราไม่รู้ก็เป็นได้นะ สาขาที่หญิงเรียนนั้นส่วนมากจะมีการใช้ห้องแลบคอมพิวเตอร์อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเราจะต้องเผชิญกับมัน แอร์นั่นเอง ช่วงแรกที่หญิงเรียนห้องแลบคอมพิวเตอร์ก็มีบางห้องที่แอร์เย็นแบบปกติแบบสบายๆ ไม่ได้หนาวจัดมากขนาดนั้น แต่ถ้าพอเป็นอีกห้องนึงปุ๊บ หนาวโคตร ตอนแรกหญิงก็คิดว่า เอ๊ะ อาจจะเป็นแค่วันนี้วันเดียวแหละมั้งที่เย็นเป็นพิเศษเดี๋ยวคลาสหน้าก็เย็นๆสบายๆแล้ว ฮึม เริ่มไม่น่าใช่แล้ว พอหญิงรู้ว่าวันไหนที่มีเรียนวิชานี้ หญิงก็จะพกเสื้อหนาวไป บางครั้งขี้เกียจก็ใส่เสื้อแขนยาวไปแล้วกัน แต่พอออกจากห้องเย็นมาเจอแดดประเทศไทยปุ๊บ อือหือ ร้อนละลาย มีหวังได้สุกจนไม้เกรียมแน่ๆ ทุกครั้งที่หญิงเดินผ่านคนหญิงก็สังเกตว่าเออ ก็มีหลายคนนะ ที่พกหมวกและร่มไป เรื่องร่มนี้หญิงก็พกไปเช่นเดียวกัน ก็เริ่มพกตั้งแต่ปีหนึ่งเลย เมื่อหญิงพบเจอกับเหตุการณ์นี้ อือหือ อีกนิดจะว่ายน้ำไปเรียนมอแล้วนะ น่าจะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยแหละ ฝนเลยตกหนักอยู่พอสมควรนะ แต่ช่วงนี้ฝนเริ่มหยุดตกแล้ว แดดก็เริ่มออก ทำให้หญิงได้ถ่ายบรรยากาศสวยๆในมอให้ทุกคนได้ดูแบบนี้เอาไว้ได้ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่คือคติประจำใจเราเลย มนุษย์เราต้องมีสารอาหารเพื่อจะมีแรงในการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือเรียน ป่าหรอกที่จริงเราก็ตะกะเรื่องของกินนั่นแหละ เอ๊ะฮิฮิตอนที่มาสมัครหรือมาเรียนที่มอวันแรก ก็มีร้านอาหารอยู่หน้าทางเข้าเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะโซนขายของหรือโซนของกิน แต่พอหญิงเป็นนักศึกษาเต็มตัว ก็จะมีวิชาที่หญิงได้มา ก็มีอยู่หน้าตึกบ้าง หลังตึกบ้าง พอเดินไปเรียนหลายๆตึกเรื่อยๆ จะได้เห็นว่ามีร้านอาหารอยู่ทุกที่ แบบทุกที่จริงๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งหญิงเดินมาเรียนที่มอ เดินถึงห้องก็ประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบยังเช้าอยู่เลย แถมอาจารย์ก็ยังไม่มา ตอนนั้นท้องก็เริ่มคำรามออกมาแล้ว ไหนๆก็มีร้านที่อยู่หน้าตึกที่เรียนอยู่ก็เดินออกมาจากห้อง เพื่อมาซื้อของกินก่อน ได้กินของอร่อยๆก่อนเริ่มเรียนสบายใจแล้ว มีแรงไปเรียนแล้ว